สวัสดีครับทุกคน และวันนี้เราจะมาทำคลิป Blox Fruits กัน และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อถึง 10 sub สวัสดีครับเพื่อนๆ และวันนี้ผมก็ได้มาแล้วครับผม หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป Blox Fruits หลายวันแล้วครับ ผมก็เลยคิดถึงมาก ก็เลยกะว่าจะมาทำคลิปซะหน่อย มาเริ่มจากมาผมจะฟาร์มเวลให้ประมาณถึง 100 กว่านะครับ ผมก็ใช้สูตรเหมือนแต่ก่อนเหมือนกันเลยนะครับ ผมเอาบอทอยู่ด้านล่างแล้วผมอยู่ด้านบนมันจะได้ตีง่ายมากกว่าครับ ตอนนี้ขาดแค่ 2 ตัวครับ โอเค ภารกิจเสร็จแล้วต่อไปก็ไปรับ quest ต่อครับ ผมจะฟาร์มจนกว่าจะเอาถึงเวลบอสได้นะครับผม ตอนนี้ก็เวล 53 แล้วครับผม ผมต้องรีบฟาร์มด่วนเพราะจะใกล้ถึงเวลบอสแล้วครับ เท่าที่ผมฟาร์มมารู้สึกจะมีคนช่วยผมด้วยนะครับผมรู้สึกดีใจมากที่มีคนช่วย แต่ก็ตายก่อนเพราะมีโปรมา แต่นั่นก็ไม่เป็นไรสำหรับผม ผมก็ฟาร์มต่อไปจนกว่าจะถึงเวลบอส ในที่สุดก็ถึงเวล 55 แล้วครับผมก็ไปรับ quest บอสเลย ผมโชคดีมากเพราะบอสกำลังเลือดน้อยพอดีเพราะมีคนกำลังจัดการมันด้วย แล้วผมก็ไปรับ quest ต่อ ตอนนี้ก็ขาดแค่ 3 เวลครับ ก็ใกล้จะถึงเกาะทะเลทรายได้แล้วครับ เกาะทะเลทรายประมาณเวล 60 นะครับผม quest เสร็จปุ๊บผมจะพยายามจะไปรับ quest แต่ภายนั้น pirate ก็มาจากไหนผมก็ยังไม่รู้เลยครับ ผมก็ไม่สนใจผมก็ไปฟาร์มต่อให้ถึงเวล 60 โอเค ตอนนี้ก็เหลือ1เวลแล้วนะครับผม ผมก็ไปรับ quest บอส บอสมันเกิดพอดีแล้วผมก็ตีตีตีไปจนกว่ามันจะตาย โอเค ตอนนี้ก็เวล 61 นะครับผม ผมซื้อเรือไปเกาะลิงครับ จะไปสุ่มผลซะหน่อยว่าผมต้องการผลไฟมาก ไม่ก็เอาผลแสงมาก็ได้ครับผม แต่สิ่งที่ผมได้ผมเศร้ามากครับ ผลช็อป แล้วเพื่อนอีกคนนึงของผมสุ่มได้ผลช็อปเหมือนกัน แล้วผมก็เก็บไว้อีกผลหนึ่งแล้วผลหนึ่งผมก็กินไว้ เพราะเกาะทะเลทรายหมอดเวล 60 ใช้ดาบครับผม ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องกินไว้ ผมคิดถูกจริงๆด้วยที่กินผลช็อปเข้าไป เพราะมอนไม่สามารถตีเข้าได้เลยครับผม แล้วผมก็จะฟาร์มให้ถึงเวล 75 เพื่อจะเอา quest ใหม่ครับ โอเค ภารกิจเสร็จผมก็ไปรับต่อ ฟาร์มจนกว่าจะถึงเวล 75 ตอนนี้ใช้เวลาน่าจะประมาณ 30 นาทีแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ขาดแค่ 10 เวลนะครับผม อันนี้แค่ 7 เวลนะครับผม ใกล้จะรับ quest ใหม่ได้แล้ว แล้วจากนั้นที่ผมฟาร์มถึงเวล 71 ครับ เครื่องก็ดับไป ใช่ครับ แบตหมด เอาล่ะ ผมขอจบเพียงเป็นเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ